อ่ะ บทที่พี่จะสอนน้องนะครับใน PAT นี้นะครับอ่า PAT หนึ่งที่เราจะได้เรียนกันนะครับจะมีทั้งหมดสิบห้าบท ซึ่งสิบห้าบทจะถูกเอาไปออกข้อสอบนะครับห้าสิบข้อ นะครับเอ่อรอบกรกฎานี้นะครับพี่ได้ไปคุยกับดร.อุดมพรแล้ววันที่พี่ไปดูคะแนนตัวเองวันนั้นนะครับ ก็เลยถามเขาดูเออไปถามเขาดูว่า ข้อสอบรอบกรกฎานี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่าคุยกับเขาดีๆนะครับเขาก็งงว่ามาสอบทำเชี่ยอะไรอายุมากแล้วนะครับก็บอกเขาว่าเป็นติวเตอร์อะไรเงี้ยเออเขาก็โอเคเขาไม่ว่าอะไรนะเขาบอกเออก็ดีจะได้เป็นการตรวจสอบข้อสอบไปด้วยว่าข้อสอบผิดไหมนะครับเพราะว่าพี่สอบไปก็รู้ใช่ไหมพี่ผิดไปข้อหนึ่งนะครับเอออันนี้คือ พี่ผิดเอง <laughs> ผิดเรื่องเซตเชี่ยบวกเลขผิดทำไมกูโง่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเซตพี่เลยต้องสอนละเอียดแล้วนะครับจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับครั้งนี้นะครับก็เลยต้องเอามาเล่าให้น้องฟังอ้าวแหมขนาดกูคนสอนกูยังผิดเซตมันน่าอายนี่หว่านะครับก็ได้คำตอบที่ดร.บอลค่อนข้างยืนยันมาว่ารอบกรกฎาคมที่จะถึงนี้เหมือนเดิมก็คือมี choice ยี่สิบห้าข้อแล้วก็มีเติมคำยี่สิบห้าข้อเหมือนเดิมแต่เขาบอกว่ามีนาคมปีหน้ามีนาคมปีหน้านะครับจะเปลี่ยนเป็นอัตนัยนะครับหมดเลยคือเติมคำหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่า พี่คิดว่า ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นแต่เขาบอกว่าเขาอยากจะทำอย่างนั้นเพราะว่าเด็กจะมั่วไม่ได้เข้าใจป่ะพอมั่วไม่ได้เสร็จคะแนนที่ออกมามันจะสะท้อนให้เห็นความรู้ที่แท้จริงเข้าใจไหมเพราะถ้าเป็นช้อยอ่ะเอาเอาพูดกันโง่ๆเลยฮะถ้าสมมติเราไม่มีความรู้เลยแล้วเข้าไปแล้วกาข้อหนึ่งดิ่งลงมาเนี่ยมีถูกไหม มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมคนแม่งไม่มีความรู้เลยไม่ได้คะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจป่ะแสดงว่าข้อสอบแม่งไม่ได้วัดอะไรเลยว่ามึงได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามึงรู้หรือมึงไม่รู้จริงไหมเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือคะแนนที่ออกมาจะต้องสะท้อนความรู้ที่เรามีก็เลยเป็นอัตนัยหมดเลยแต่เขาคิดว่าจะทำปีหน้านะครับเพราะตอนนี้เขาเขาลดที่เหลือครึ่งต่อครึ่งเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบกรกฎาก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่าตุลาพี่ยังไม่รู้นะเพราะว่าพี่ถามแค่รอบกรกฎาเฉยๆนะครับแต่รอบกรกฎานี้พี่ก็ลงสอบด้วยนะจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะดูเหมือนกันว่าข้อสอบยากไหมนะครับคิดว่ากรกฎาปีนี้จะยากกว่ามีนานะครับเพราะว่าความยากมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบทที่เราจะดูสิบห้าบทเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ บทเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าบทนะครับที่เราจะเจอแล้วสังเกตนะครับว่าพี่อุ๋ยเนี่ยนะครับ สอนแต่ละบทในแต่ละอาทิตย์เนี่ยพี่คิดวิเคราะห์หลายวันนะไม่ใช่อยู่พี่จัดใส่ไม่ใช่พี่วางแผนไว้แล้วว่าทำไมพี่ต้องเริ่มแต่ละเรื่องเป็นอย่างนี้สังเกตว่าเวลาเรียนสอนคอร์สเอ็นที่ไหนไม่มีใครเขาเริ่มสถิติหรอกจริงไหมแต่พี่เริ่มสถิติเหตุผลประการที่หนึ่งครับ สถิติเนี่ยเป็นบทที่ไม่อิงกับบทอื่นเพราะฉะนั้นแปลว่าเราเรียนบทเนี้ยเราก็ได้บทนี้ไปเลยเข้าใจป่ะเราไม่จะต้องเก่งเรื่องเซตเราไม่ต้องเก่งเรื่องตรรกศาสตร์เราไม่ต้องไปท่องสูตรตรีโกณเราแค่จำไปเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงวางแผนว่าพี่สอนสถิติก่อนดีกว่าประการที่หนึ่งมันเป็นบทที่จำสูตรอย่างเดียวนะครับประการที่สองออกเยอะที่สุดห้าข้อ ห้าข้อคูณหก สามสิบคะแนนไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นกรกฎานี้ใครที่คิดว่าต้องได้คะแนนเยอะๆนะครับพยายามเอาคะแนนเยอะๆเนี่ยพี่คิดว่าสถิติเป็นบทที่น้องไม่ควรพลาดพี่ถึงจัดให้เป็นชุดแรกเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพี่มาถึงพี่จะสอนสถิติก่อนเพราะเป็นบทที่จำสูตรนะคอร์สนี้พอมันเริ่มต้นอะไรอะไรมันก็กำลังใหม่อยู่ใช่ไหมดวงตายังเป็นประกายอยู่นะครับ จริงๆมันน่าถ่ายรูปไว้นะเดี๋ยวพอได้ท้ายคอร์สเนี่ยคือมันมันจะเริ่มเหนื่อยอ่ะจริงๆนะเห็นเยอะๆอย่างนี้พอได้ได้คอร์สก็จะมีผู้รอดชีวิตไม่มากเท่านี้แล้วนะครับเป็นอย่างนี้ทุกปีครับล้มหายตายจากกันไปนะครับต่อมาครับบทที่สองครับอ่าบทที่สองนะครับบทที่สองพี่สอนป๊อปอ่าสังเกตไหมทำไมพี่อุ๋ยถึงเลือกสอนป๊อปประการที่หนึ่งก็คือป๊อปเป็นบทที่หนึ่งสูตรไม่มีสังเกตปะใครเรียนป๊อปจะรู้สูตรไม่มี มันใช้วิธีการคิดอย่างเดียวจริงไหมเพราะฉะนั้นใครทำโจทย์ป๊อปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของข้างการการตายตัวเช่นเราหยิบของในกล่องมันก็หยิบอยู่อย่างนั้นจริงไหมเราจะแต่งตัวสลับสีสลับที่กันสร้างตัวเลขมันก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสองบทเนี้ย พี่บอกเลยว่าเป็นสองบทที่น่าสนใจพี่ถึงสอนสองบทนี้ก่อนสูตรไม่เยอะนะครับถ้าเป็นป๊อปสูตรไม่เยอะสถิติสูตรเยอะแต่ว่ามันจะเป็นบทที่ตายตัวของมันนะครับป๊อปออกสี่ข้อ ป๊อปออกสี่ข้อเลยนะเพราะฉะนั้นสถิติห้าป๊อปสี่แม่งรวมกันเก้าข้อแล้วนะเว้ยเก้า หกคูณหกเข้าไปห้าสิบสี่คะแนนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าคะแนนน้องอาจจะได้มาง่ายๆถ้าน้องเจ๋งสองบทนี้เข้าใจไหมนะครับแล้วก็ตามตารางเลยครับตามตารางที่น้องเห็นนะครับก็จะมีบทอื่นๆไล่มาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นพวกตรรกศาสตร์เอ็กโปนะครับเวกเตอร์อันนี้ก็จะเป็นบทที่ตามนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องว่าสองบทที่พี่สอนตอนแรกเนี่ยพยายามตั้งใจเรียนดีๆเพราะมันเป็นบทที่หนึ่งนะครับได้คะแนนเยอะด้วยเข้าใจไหมนะครับส่วนบทที่เหลือจะได้คะแนนใกล้ๆเคียงกันแล้วเข้าใจไหมครับแต่พี่จะเน้นสองบทนี้ก่อนโอเคนะนะครับอ่า ส่วนสไตล์การสอนคอร์ส N ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เหมือนกับคอร์สที่เราเคยเรียนล่วงหน้าใครที่เราเคยเรียนล่วงหน้าม ห้า ม หกนะครับจะรู้ว่าเออมันก็จะเรียนละเอียดนะครับแต่คอร์ส N เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า เราจะดูในเรื่องของแนวข้อสอบเป็นหลักนะครับต้องบอกให้น้องฟังอย่างนี้ก่อนนะครับแนวข้อสอบนะครับคือพี่อุ๋ยจะไม่สอนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกข้อสอบหมดหรือเปล่าไม่เข้าใจไหมแต่ตอนเรียนล่วงหน้าเนี่ยเราต้องไปสอบโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนมันสอนละเอียดไงเข้าใจไหมมันออกทุกเรื่องออกทุกเนื้อหาเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบ N เนี่ยมันจะต้องดูแนวข้อสอบว่าอะไรออกเยอะเพราะฉะนั้นพี่จะดูว่าที่มันออกเยอะๆพี่จะสอนตรงนั้นเป็นหลักเข้าใจไหมครับเช่นบทเนี้ยสมมติสถิติมีทั้งหมดเจ็ดเรื่อง แต่ข้อสอบแม่งออกอยู่สี่เรื่องบ่อยๆเข้าใจไหมพี่ก็จะสอนสี่เรื่องเยอะที่สุดเข้าใจไหมส่วนสามหัวข้อที่เหลือก็จะสอนแต่ว่าจะพูดตอนจบเข้าใจไหมว่าเฮ้ยน้องมันจะมีหัวข้อที่ไม่ค่อยออกนะเออให้ดูตามอย่างนี้ด้วยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นพี่จะดูแนวหัวข้อสอบเป็นตัวสำคัญว่าอะไรออกเยอะพี่ก็จะเน้นอันนั้นเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่น้องมาเรียนน้องต้องมีสมุดในการจดเพราะพี่จะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ออกนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ออกเยอะเว้ยออกทุกปีเข้าใจไหมครับซึ่งเดี๋ยวพอเราดูข้อสอบแพทเราจะเห็นว่าเออแม่งพี่อุ๋ยบอกตรงเลยว่ะออกอย่างนี้จริงๆเพราะว่าพี่ก็อย่างที่บอกว่าจะสอนข้อสอบแพททั้งหมดสี่รอบที่ผ่านมาจริงไหมเพราะฉะนั้นน้องจะได้เห็นชัดๆแล้วว่าเฮ้ยเออแม่งออกจริงๆนะครับไม่ได้มาโกหกกันนะครับคือจำแล้วได้ใช้แน่ๆนะครับอันนี้ก็จะเน้นแนวข้อสอบก่อนนะครับส่วนรายละเอียดเนื้อหาที่เหลือเนี่ยเราจะดูว่าเออถ้ามันสำคัญนะน่าสนใจพี่ก็จะสอนเพิ่มเข้าไปงั้นเราจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้สอนหว่านแหและเราจะมาดูว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญนะครับสองอ่าสอง ทุกครั้งที่พี่สอนนะครับ สมมุติว่าวันนี้เราเรียนสถิตินะครับเออเราจะพูดถึงเนื้อหาก่อน ก็คือเรื่องของสูตรที่เราจะต้องใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขึ้นหัวข้อไหนใหม่ๆนะครับน้องต้องมา เพราะอะไรรู้ไหมเราจะต้องดูเนื้อหาจริงไหมเพราะถ้าน้องขาดไปช่วงนั้นเนี่ยเนื้อหาน้องเต็มไหมไม่เต็มมันก็ครบไม่ครบเลยใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวเชื่อบทนั้นมันมีสูตรอะไรนะเพราะฉะนั้นพี่จะสอนเนื้อหาเนี่ยในในการขึ้นแต่ละบท ครั้งแรกก่อนเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการทำโจทย์ก็ค่อยว่ากันไปนะครับโจทย์ก็จะตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นพี่จะสอนให้น้องรู้ว่าเนื้อหามีอะไรบ้างแล้วก็จดสูตรไปทั้งหมดก่อนพอจดเสร็จปุ๊บเราค่อยทำโจทย์กันเข้าใจไหมเราจะได้รู้สโคปคร่าวๆว่าอีบทเนี้ยทั้งหมดเป็นอะไรเข้าใจไหมครับอ่ะส่วนที่สามนะครับที่พี่บอกน้องแล้วว่าใครที่มาไม่ได้อ่าใครมาไม่ได้หรือใครที่ขาดนะครับสังเกตไหมว่าตัวเราจะรู้ว่าเราขาดอาทิตย์ไหนจริงไหมพี่ทำอันนี้ไว้ให้เพื่อบางทีเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ผมผมขาดวันนี้เดือนนี้ว่ะพี่เรื่องเนี้ยครั้งที่สองผมหายไปว่ะพี่ทำไงดีวะอ่ะพออย่างนี้หายไปเสร็จอย่างที่บอกว่าพี่จะมี ดี วี ดี save ไว้ทุกครั้งอัดไว้ทุกครั้งทุกครั้งที่พี่สอนอันนี้เริ่มอัดแล้วนะครับพี่ก็จะ save ไปอย่างอาทิตย์เนี้ยพี่ก็จะมีอันนี้เข้าใจไหมหรือพี่ก็จะเขียนหัวข้อ ดี วี ดี ว่าอันนี้ของวันไหนวันไหนวันไหนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขาดสามารถที่จะยืม ดี วี ดี เนี้ยไปดูได้ตลอดเข้าใจไหมนะครับจะจะไปไลฟ์ก็ได้นะครับแต่ว่าดูดีกว่าครับคือไลฟ์บางทีไลฟ์เนี่ยมันมีกับตัวและแม่งไม่ได้ดูเฮ้ยดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้ายืมไปเนี่ยพี่จะมีข้อกำหนดเนื้อที่ต้องคืนนะเว้ยมันเหมือนกับเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวต้องคืนแล้วเว้ยต้องรีบดูก่อนเข้าใจไหมไม่รู้เดี๋ยวพี่ว่ามันมันมันน่าจะเป็นการกระตุ้นให้เราดูมากกว่าคือจริงๆอ่ะจะไลฟ์หรือจะไงก็ตามให้มึงดูอ่ะทุกอย่างมันก็เกิดประโยชน์จริงไหมแต่โดยสถิติ สองสาม ปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่พี่ไลฟ์ไปให้ นะครับ น้องรู้ไหมว่าโอกาสดูน้อยมากๆเลยซึ่งมันสวนทางกับความคิดพี่ว่าไอ้หากูสาไลฟ์ให้มึงให้ไปเลยนะแทนที่จะได้ดู กลับไม่ค่อยได้ดูเอาง่ายๆบทความน่าจะเป็นที่พี่เคยไลฟ์เจ็ดพัน มีใครได้ไปแล้วดูจบบ้างไหม เออท่านนับเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะกูว่ามีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นะครับดูแผ่นแรกดูแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยดู พอจะดูแม่งเยอะไม่ดูแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยน้องจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพี่ถึงจะทำยังไงดีว่าให้มึงกระตุ้นดีเอางี้ดีกว่าก็เอาไปแบบยืมแล้วกันอ่ะยืมยืมไปดูนะครับไม่ได้ไลฟ์ให้เพราะงั้นใครที่ยืมไปแล้วก็จะได้แรงกระตุ้นว่าที่หนึ่งต้องดูอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้สนับสนุนให้น้องโดดเรียนนะคืออยากให้ทุกคนมานั่งเรียนทุกครั้งเราจะได้รู้สึกว่าเออเราก็ต้องพยายามมีความรับผิดชอบนะเพราะอันนี้มันเหมือนกับหน้าที่ของคุณนะเข้าใจไหมคุณอีกปีหน้าคุณจะขึ้นมหาลัยคุณจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแค่นี้คุณรับผิดชอบไม่เป็นได้ไหมเออทำให้เป็นได้ไหมคือก็คือเขาเรียกว่ามาเรียนให้ครบทุกครั้งเข้าใจไหมแต่ไหนที่คุณขาดไปผมก็ช่วยคุณเรื่องนี้เข้าใจไหมนะครับอันนี้ก็คือ save ตึงเต็มที่แล้วนะนะครับอ่ะนี่ก็คือเนื้อหาคร่าวๆที่เราจะคุยกันนะครับพอโอเคไหมมีอะไรสงสัยอะไรไหมนะครับพี่กลัวอย่างหนึ่งคือกลัววันที่น้องมาไม่ได้ก็คือพวกวันหยุดต่างๆใช่ไหมแต่สังเกตมันมีแค่สี่วันเองนะครับก็คือเริ่มศุกร์นี้วันวิสาขะจริงไหมนะครับแล้วก็มาวันเข้าพรรษาแล้วก็มาอาสาฬหะแล้วก็มีวันแม่แค่สี่ครั้งเองน้องอาจจะตกใจว่าพี่เรียนเฮียอะไรแปดโมงถึงห้าโมงเย็นเขียนไปอย่างนั้นแหละครับจริงๆมันอาจจะไปก่อนก็ได้เข้าใจไหมนะครับคือพี่เขียนขู่ไปเล่นๆนะครับน้องจะได้มีหลักฐานไปให้แม่ดูไงครับจริงไหม พี่อุ๋ยปล่อยห้าโมงเย็นนะแม่นะครับจริงๆอาจจะเลิกบ่ายสามไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งเออผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะครับเออแต่ว่าจะได้มีหลักฐานให้ดูอะไรเงี้ยจริงๆพี่คงไม่ปล่อยถึงขนาดนั้นหรอกน้องครับเช้าเรียนสี่ชั่วโมงบ่ายเรียนสี่ชั่วโมงหัวมึงบวมนะครับคือเลขมาเรียนแปดชั่วโมงไหวไหมไม่ไหวหรอกหกชั่วโมงก็เต็มที่จริงไหมเพราะจริงๆมันไม่ได้เลิกเย็นขนาดนั้นหรอกเข้าใจไหมครับแต่เขียนเพื่อให้รู้ว่าเออเนี่ยสอนเยอะนะแค่นั้นเองนะครับเออแค่นี้แหละงั้นพยายามนิดนึงแล้วกันอันนี้ทำให้ก็ไม่ใช่อะไรนี่เป็นครั้งแรกที่พี่ทำ plan อย่างนี้เลยนะและพี่ตั้งใจว่าจะต้องสอนให้มันได้ตาม plan นี้แล้วกันนะครับคนเราต้องวางแผนเข้าใจไหมนะคนสอนยังวางแผนคนเรียนไม่วางแผนได้ยังไงจริงไหมงั้นตรงนี้คือแผนที่พี่วางไว้ให้น้องจะทำได้แค่ไหนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันนะนะครับอ่ะโอเคงั้นวันนี้เรามาเรียนเรื่องสถิติก่อนดีกว่าครับอ่าเรามาจดก่อนเลยครับว่าสถิติมีอะไรที่เราต้องรู้กันบ้างอ่าใครที่เคยเรียนแล้วนะครับทบทวนไปในตัวว่าหัวข้อต่างๆเหล่านี้หรือสูตรต่างๆที่พี่อุ๋ยจะพูดวันนี้เนี่ยเรายังจำได้อยู่ไหมนะครับช่วงเคอร์ฟิวต้องบอกน้องอีกนิดนึงขอโทษทีเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับพี่อุ๋ยจะเลิกแค่ทุ่มเดียวพอช่วงนี้จะเลิกแค่ทุ่มเดียวพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราจะเรียนกันแค่สองชั่วโมงเองเข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวพอหลังประกาศเคอร์ฟิวพี่จะเลิกทุ่มครึ่งเข้าใจไหมครับ plan ของพี่คือเลิกประมาณทุ่มครึ่งนะฮะโอเคนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะนะครับอ่ะมาดู พูดถึงสถิติครับอ่า stat นะครับชื่อเต็มๆคือ statistic เลยนะเออบทนี้นะครับเป็นบทที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องคนไหนที่อยากจะเรียนบริหารบัญชีเนี่ยบทนี้หนูพลาดไม่ได้นะถือเป็นบทเก่งของหนูเลยนะครับคือเขาเรียกว่าต้องแบบต้องเซียนต้องแม่นเลยแต่ใครที่บอกว่าพี่แล้วถ้าผมไปเรียนบริหารล่ะบทนี้หนูก็ต้องแม่นเพราะมันออกเยอะตั้งห้าข้อ PAT ออกห้าข้อนะน้อง เพราะฉะนั้นถือเป็นบทที่ออกข้อสอบใช้ได้เลยนะครับออกตั้งห้าข้อเนี่ยคือเรียกว่าออกเยอะที่สุดในบรรดาทุกบทเลยเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่พี่อุ๋ยสอบสถิตินะครับหรือน้องสอบสถิติเราจะต้องทำอันนี้ให้ได้แน่ๆอันนี้ไม่ได้บังคับนะบางคนบอกเหมือนแบบพี่ไปกดดันน้องแต่จริงๆแล้วก็อยากจะกดดันจริงๆเพราะมันเป็นบทที่น้องน่าจะได้คะแนนเต็มๆทุกอันเลยนะครับมันมีเนื้อหาดังนี้ครับเนื้อหาที่หนึ่งคือเรื่องของนะครับค่ากลางอ่าใครจำค่ากลางได้ไหมมีสามตัวมี x อะไรมั่ง x bar แล้วก็มีมัธยฐานแล้วก็มีฐานอะไรโอ้อีสามตัวนี้วนเวียนวนเวียนนะครับปีหนึ่งจะออกข้อเดียวนะครับในห้าข้อนะครับแต่ออกทุกครั้งเลยนะคือเขาเรียกว่ามาเป็นขาประจำมาน้องอันที่สองครับคนคนนี้ไม่รู้จักไม่ได้ค่ะ คิว ดี พี Quartile Decile ครับ Percentile ก็มาอีกเหมือนกันหนึ่งข้อนะครับสามนะครับอ่าสามนะครับรู้จักตัวนี้ไหมครับการกระจายครับอ่าการกระจายครับการกระจายจะมีสองอันหนึ่งคือการกระจายที่เรียกว่าสัมอะไรครับสัมบูรณ์สองคือการกระจายแบบสัมอะไรสัมพัทธ์ซึ่งพวกนี้มันจะรวมพวกความแปรปรวนเข้าไปด้วยรู้จักไหม เอส ดี กำลังสองนะครับพวกนั้นแหละนะครับพิสัยส่วนมันเป็นควอไทเยอะอยู่ในนี้แหละครับเออส่วนใหญ่เด็กที่ทำกันไม่ได้พี่ว่าการกระจายน่าจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่น้องมักจะมีปัญหาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้นะครับอันที่สี่ครับอันที่สี่ อันที่สี่คือค่ามาตรฐาน นะครับค่ามาตรฐานหรือที่เราเรียกตัวย่อว่า Z รู้จัก Z ไหมนะครับค่ามาตรฐานมาทุกปีเลยนะครับมาแบบข้อหนึ่งเลยเต็มๆเลยฮะเมื่อก่อนยังออกแบบกระปิดกระปอยนะ สองสามปีออกครั้งเดี๋ยวนี้คือทุก PAT มีหมด PAT รอบไหนรอบไหนมีข้อหนึ่งแน่ๆเลยไอ้ค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับส่วนอันที่ห้านะครับพี่อุ๋ยบวกตัวนี้ไปเลยนะครับโค้งปกตินะครับใครที่เคยเรียนโค้งปกติน่าจะรู้ที่เป็นโค้งสมมาตรอยู่ตรงกลางจำได้ไหมแล้วมันจะมีพื้นที่ใต้อะไรใต้กราฟเปิดตารางกันสนุกสนานเลยครับก็มีข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ PAT รอบที่ผ่านมาที่พี่ไปสอบมีนาไม่มีอันนี้นะครับไม่ได้ออกนะครับออก Z แทนนะครับเอออันที่ห้าครับหัวข้อสุดท้ายเขาเรียกความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชัน ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชัน อ่านี่ก็เหมือนกันครับขาประจำครับออกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือห้าหัวข้อก็แฟร์ดีครับห้าหัวข้อออกกี่ข้อห้าข้อหัวข้อละ หัวข้อละข้อเนอะนะครับก็แฟร์เลยก็คือเรียนคุ้มอะเรียนห้าเรื่องปุ๊บออกห้าข้อปั๊บเลยนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่าเนื้อหาเยอะไหม เยอะสูตรเยอะไหมเยอะเพราะฉะนั้นที่พี่สอนก่อนเพื่อให้เราจะได้มีเวลาไปท่องสูตรเข้าใจไหมครับพยายามท่องทุกๆวันทุกๆวันนะครับพี่ไม่เชื่อหรอกครับว่าใครที่จะที่จะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เก่งเลขมาก่อนเลยแล้วไงอะครับไม่เกี่ยวนี่ครับเราเริ่มต้นกันใหม่ได้นะครับเออขอให้เรามีความรู้ รู้ไหมสาเหตุทำไมที่พี่ไปสอบเอ็นเพื่ออะไร พี่ต้องการจะพิสูจน์ว่าขอให้เรามีความรู้อะ คะแนนมันก็ต้องเยอะจริงไหมเพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่าเรามีความรู้เยอะๆเราก็ได้คะแนนเยอะๆจริงไหมครับอย่าถามว่าทำไมถึงผิดเซตไปได้ยังไงพูดแล้วยังเจ็บปวดเหมือนเดิม อ่ะเรากรกฎานี้จะดูแล้วกันนะครับว่าจะผิดไหมอ่ะโอเคเรียบร้อยนะตามนี้นะครับอ้าวมาถึงเลยครับคือเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันเลยครับเรื่องของค่ากลางครับอ่ามาเราจดหัวข้อกันเลยค่ากลางนะครับมาวันนี้เราเรียนกันเรื่องค่ากลางก่อนเลยนะครับค่ากลางก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับมันจะมีทั้งหมดสามตัวก็จะมี x bar มีมัธยฐาน เอ็ม อี แล้วก็มี โมฐานนิยมนะครับก่อนอื่นต้องบอกน้องก่อนนะครับว่าเวลาน้องจำสูตรแต่ละตัวนะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาจะแบ่งค่ากลางเนี่ยสำหรับข้อมูลสองชนิด หนึ่งก็คือข้อมูลเดี่ยว อ่าหนึ่งข้อมูลเดี่ยวจดคำนี้ไปก่อนนะครับสองคือข้อมูลกลุ่มเคยได้ยินไหม เออเดี่ยวกับกลุ่มนะครับเวลาข้อสอบเอนทรานซ์ออกเขาจะไม่พูดว่าเดี่ยวกับกลุ่มอ้าวพี่อุ๋ยแล้วงี้ทำไงอ่ะต้องรู้จักเองนะครับต้องรู้จักมองเองว่ายังไงเลขเดี่ยวยังไงเลขกลุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่บอกให้น้องดูก่อนละกันว่ายังไงเลขเดี่ยวยังไงเลขกลุ่มนะครับให้สามมาครับให้เจ็ดมาครับให้หนึ่งมาครับให้เก้าให้เก้านะครับแล้วก็ให้สิบสองมาครับอย่างนี้มีข้อมูลกี่ตัวครับ หกตัวนะครับมีใครบ้างครับ อ่าก็สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า สิบสองใช่ไหมครับเออนะครับเรียงหรือยังครับ อ่าจะเรียงก็ได้ใช่ไหมครับอ่าแต่เรารู้ทุกตัวจริงไหมครับอย่างนี้เรียกข้อมูลเดี่ยวเข้าใจไหมนะครับข้อมูลเดี่ยวก็คือมาเป็นทีละตัวทีละตัวทีละตัวรู้เลยว่าใครบ้างนะครับ เคยเห็นอย่างนี้ไหมครับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สาม สาม สองแล้วก็สี่อันนี้เรียกแผนภาพอะไร โอ้ถูกต้องครับมาทุกปีครับมีทุกครั้งเลยครับแผนภาพต้นใบแล้วน้องชอบอ่านผิดนะเวลาดูต้นใบดูฝั่งไหนต้น ฝั่งซ้ายต้นฝั่งขวาใบจริงๆจะสลับสองข้างกันได้ไหม ได้แล้ววิธีดูดูต้นดูยังไงทำไมถึงรู้ว่าทางนี้เป็นต้น อ่ะมันมีแค่อันเดียวจริงไหมคืออะไรก็ตามที่มันมีแท่งเดียวลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าต้นนะครับงั้นอันเนี้ยฝั่งนี้เขาเรียกว่าต้นอ่าน้องก็จดไปว่าอ๋อถ้ามันมีแบบแนวเดียวลงมาเลยนะเลขเดียวลงมานะเขาเรียกว่าต้นส่วนในทางขวาที่มันแยกออกมานะครับฝั่งนี้เขาเรียกว่าใบนะครับที่มันยืดออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าต้นใบนะครับเลยเป็นแผนภาพต้นใบนั่นเอง วิธีการอ่านแผนภาพต้นใบก็คือเราต้องมองต้นหรือมองใบก่อน เออต้นก่อนถามหน่อยต้นศูนย์นับปะ ไม่ไม่นับไม่นับเพราะฉะนั้นต้นศูนย์ไม่นับนับใบเลยห้ากับเจ็ดก็ได้เลขอะไรออกมาครับห้าแล้วก็เลขอะไรครับเจ็ดเข้าใจไหมแต่ถ้าต้นเป็นหนึ่งต้องอ่านหนึ่งเป็นสิบ สิบอะไรพูดมาครับ สิบสาม สิบสาม สิบสองแนะนำนะครับควรเรียงเลยเข้าใจไหมเวลาเราอ่านต้นใบเราเรียงเลยนะครับสิบสาม สิบสาม สิบสองใครขึ้นก่อนเร็ว สิบสองก่อนแล้วค่อยอะไรสิบสามกับสิบสามนะครับแล้วถ้าสองอ่านว่ายี่สิบอะไร ยี่สิบสี่นะครับจบนี่ก็คือแผนภาพต้นใบนะครับคำถามครับแผนภาพต้นใบเป็นข้อมูลเดี่ยวไหมครับ เป็นข้อมูลเดี่ยวไหมครับ เป็นข้อมูลเดี่ยวเพราะมันเหมือนข้อมูลนี่ไงจริงเปล่าก็คือบอกมาทีละตัวจริงไหมเพราะฉะนั้นทั้งสองแบบนี้ถือเป็นข้อมูลเดี่ยวหมดเลยครับนี่ครับข้อมูลเดี่ยวหมดเลยครับโน้ตไปเออเวลาสอบเขาไม่บอกมาเราต้องรู้ว่าอ๋ออีข้อมูลอย่างเงี้ยเขาเรียกข้อมูลเดี่ยว อ่านะครับความรู้เราต้องมีนะครับเราต้องมี เหมือนถามว่าอีกกี่วันถึงบอลโลก ไม่ไม่รู้ไม่ เกินครับยี่สิบวันเกินแล้วครับ สิบหกวันครับอ่ะไม่ได้เขาดาวเลยใช่ไหมครับโอ้ไม่ได้นะครับบอลโลกของพี่อุ๋ยนี่สุดยอด ต้องนับตลอด <laughs> สิบหกวันถึงบอลโลก ตลกมากเลยครับพี่ชอบถามเด็กแล้วก็มีเด็กหลายคนตอบไม่ได้เขาไม่รู้ว่าบอลโลกปีนี้จัดที่ประเทศอะไร ฮะ ประเทศ แอฟริกาใต้ เหรอ แอฟริกาใต้เป็นชื่อประเทศหรือชื่อทวีป เอาแล้ว สังคม สังคัง ไม่รู้เรื่องเฮ้ยข้อสอบเอ็นอาจจะออกก็ได้นะครับ แอฟริกาใต้เป็นชื่อประเทศหรือเป็นชื่อทวีป ฮะ เฮ้ยกูเซอร์ไพรส์กับมึงมากเลยนะเว้ยเดี๋ยวก่อนมห้าเทอมหนึ่งเรียนภูมิศาสตร์ไม่ใช่เหรอ แกเรียนมาแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ แอฟริกาใต้เป็นชื่อประเทศครับน้อง South Africa ครับอยู่ในทวีปแอฟริกา จะบ้าเหรอทวีปแอฟริกาใต้อย่างนี้ก็มีเหนือมีออกมีตกจะบ้าเหรอไง แอฟริกาใต้เป็นชื่อประเทศอยู่ในทวีป แอฟริกาครับน้องครับ และในแอฟริกามีกี่ประเทศ นั่นลืมไม่รู้ไม่เคยท่องนะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับรู้แต่ว่ามีห้าสิบกว่าประเทศครับแล้วหนึ่งในห้าสิบกว่าประเทศก็คือประเทศ แอฟริกาใต้ไม่มีแอฟริกาเหนือนะครับมีแต่ใต้นะครับเขาเรียก South Africa นะครับเออนะครับเนี่ยไม่รู้เลยนะครับนี่ถามอะไรหน่อย พวกทวีปแอฟริกาเนี่ยเขาชอบใช้คำว่า ภาษาไทยว่าอะไร รู้ไหมเนี่ย เราจะเรียกพวกนั้นว่าเป็นพวกอะไร นิโกรใช่ไหมครับเออนิโกรเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะเป็นคำที่หยาบนะรู้เปล่าอย่างเวลาหนูไปเจอคนดำๆเฮ้ยนิโก หนูไปเรียกเขานิโกนี่หยาบมากเลยนะเหมือนกับประมาณว่าไอ้ดำอ่ะ ซึ่งเขาเหมาะนี่เรื่องจริงเลยพี่เคยแม่งแบบ เฮ้ยนิโก เอาจริงๆนะครับพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเนโกรเชียนนะครับเป็นชาวเนโกรเชียนคือชาวผิวดำเขาเรียกว่ามาจากกาลทวีปเคยได้ยินไหมนะครับกาลทวีปครับโอ้โหนี่ไม่เคยรู้อะไรเลยเหรอเนี่ยนะครับการที่แปลว่าอะไรตัวรอจุฬาเนี่ย ดำ